เอาละครับก็ต้องกราบสวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับผมวันนี้เนี่ยยินดีต้อนรับนะครับเข้าสู่ช่อง C to C นะครับและวันนี้เนี่ยเราก็อยู่กันใน part ที่สี่แล้วของเกมความรักต้องห้ามกับเหล่าผีสาวนะครับคุณผู้ชมจาก part ที่แล้วเนี่ยพี่ไอราเนี่ยได้ถูกจับตัวไปนะครับโดยเจ้าแม่ตะเคียนจากนั้นเนี่ยเราเนี่ยก็วิ่งหนีมานะครับจนขึ้นเรือนได้สำเร็จนะครับเดี๋ยวเราจะมาติดตามกันต่อนะครับว่าเรื่องราวเนี่ยมันจะลงเอยกันยังไงนะครับเดี๋ยวไปกันเลยนะครับคุณผู้ชม let's go เอาละครับคุณผู้ชมเดี๋ยวมาต่อกันเลยดีกว่านะครับผมหลับหูหลับตาวิ่งหาที่ซ่อนกระทั่งหลงเข้าไปแอบอยู่ในห้องที่ไม่ได้ล่ามโซ่เอาไว้ ผมหยุดหอบหายใจเอนหลังพิงบานประตูสองขาที่อ่อนล้าเนี่ยเทียบไม่ได้กับหัวใจซึ่งอ่อนแรงตื่นตระหนกกว่าเกิดอะไรขึ้นกับผมและเพื่อนๆกันเนี่ย อนาคตต่อจากนี้จะเป็นยังไงแล้วพี่ไอราเนี่ยจะปลอดภัยหรือเปล่าสารพัดความคิดกังวลผุดขึ้นมาในหัวของผม ก่อนที่ตาทั้งสองจะเหลือบไปเห็นภาพวาดของหญิงสาวผู้หนึ่งในกรอบไม้ซึ่งแขวนอยู่บนฝาผนัง ความรู้สึกพิศวงบางอย่างเกิดขึ้นในใจผมเมื่อฉายไฟมือถือส่องดูแล้วพบว่าหญิงสาวใบหน้าจิ้มลิ้มในภาพนั้นแต่งกายคล้ายคลึงกับหญิงสาวที่ผมเพิ่งวิ่งหนีมาเมื่อกี้ อันนี้คือเจ้าแม่ตะเคียนนี่หว่าคุณผู้ชม เอ้า มีรูปด้วยเหรอ ไม่ว่าสบายสีเหลืองทองหรือทรงผมของเธอก็ยังเป็นแบบเดียวกับแม่ยาที่พี่ไอราเนี่ยประนมมือไหว้เมื่อสักครู่นี้ ผิดกันตรงสีหน้าและแววตาของหญิงสาวในภาพเนี่ยซึ่งดูอ่อนหวาน ต่างจากนางผู้กระทืบเท้าดังลั่นและขับใส่ไล่ส่งผมให้ออกไปจากที่แห่งนั้น คุณคือใครกันแน่เนี่ย ริวถามนะครับ <laughs> โอเค เอ้า มีให้เราเลือกด้วยนะครับระหว่างเข้าไปดูภาพวาดใกล้ๆกับออกไปจากห้องนะครับเราก็เข้าไปดูหน่อยแล้วกันนะคุณผู้ชมมันคือรูปอะไรนะครับ จะโดนโกรธอีกปะเนี่ย ผมตัดสินใจเดินเข้าไปดูภาพวาดนั้นใกล้ๆและเหลือบไปเห็นตัวอักษรแบบเดียวกับที่เคยเห็นบนสมุดบันทึกตรงมุมขวาล่างของภาพ ขอมอบแด่นางผู้เป็นยอดดวงใจแม่ยา คือเป็นของคุณปู่นบเหรอครับ เป็นลายมือเดียวกับในสมุดบันทึกที่เราแอบมาอ่านนั่นเองนะครับ <laughs> โอเคน่าน่าจะเป็นเหตุผลที่แม่ยาเนี่ยโกรธเราหรือเปล่าเพราะว่าเราเอาสมุดบันทึกลับเนี่ยเอาไปอ่านด้วยหรือเปล่านะครับอาจจะเป็นเหตุผลที่เขาโกรธนะฮะ ขอมอบแด่นางผู้เป็นยอดดวงใจแม่ยา เอ้ยแล้วท่านอย่างนี้เราแอบดูรูปเนี่ยเขาจะโกรธหนักกว่าเดิมปะเนี่ย <laughs> โอเค เปรียบดังจิ๊กซอว์ปริศนาเพิ่งถูกประกอบเข้าหากันจนครบ หญิงสาวในสมุดบันทึกที่คุณปู่เขียนถึงคือหญิงสาวคนเดียวกับในภาพและเป็นคนเดียวกับที่ออกปากขับไล่ผม แล้วเรื่องที่สำคัญที่สุดคือเธอไม่ใช่มนุษย์ <laughs> ใช่เธอเป็นแม่ตะเคียนนะครับ ทันทีที่ผมเนี่ยได้รู้คำตอบผมก็หนาวเยือกไปทั่วร่างกายพาเปลี่ยนไปแล้วนะริว หลังจากภรรยาคนแรกเสียชีวิต ผู้หญิงที่คุณปู่ของนบเนี่ยตกหลุมรักถึงขนาดแต่งกลอนให้ก็คือผีเหรอ เฮ้ย my god แม่ยาของคุณปู่เนี่ยเป็นนางตะเคียนผู้มีอำนาจเหนือเหล่าสัมภเวสีในดินแดนแถบนี้ ผมตกใจกับความจริงที่บังเอิญรับรู้จนแทบล้มทั้งยืน คาดไม่ถึงว่าจะพบเรื่องเหนือธรรมชาติจากผู้ใหญ่ที่ล่วงลับไปแล้วของเพื่อนสนิท ถึงอย่างนั้นก็มีบางอย่างเนี่ยที่ผมไม่เข้าใจอยู่ ถ้าแม่ยาเนี่ยเป็นคนรักของคุณปู่นบเหตุใดเธอจึงมาเล่นงานพวกผมซึ่งมีฐานะเป็นเพื่อนของหลานชายคนที่เธอรักนั่นน่ะสิทำไมกัน มีแต่ปริศนาเต็มไปหมดนะครับเนี่ยไม่รู้ว่าเจนกับเกสเนี่ยทำไมถึงเป็นแบบนั้น บางทีคำตอบนั้นเนี่ยอาจอยู่ในสมุดบันทึกส่วนที่เหลืออยู่ ผมขยับตัวเตรียมเปิดประตูออกจากห้องนอนของคุณปู่นบ แต่แล้วก็มีเหตุให้ผมต้องชะงัก เมื่อแก้วตามายืนปรากฏกายต่อหน้าผมในจังหวะที่ผมเนี่ยไม่คาดคิดว่าเธอจะมา ในที่สุดก็มาสักทีนะแก้วตา <laughs> เรารอนานเลยนะเนี่ย หายไปไหนมาหายไปไหนมาแก้วตาถามเหมือนเราเลย <laughs> ผมได้ลองถามแก้วตาสูดลมหายใจเข้าออกช้าๆปรับจังหวะการเต้นของหัวใจให้ช้าลง <laughs> ใจเต้นแรง
หนูขอโทษ เขาขังหนูไว้ หนูออกมาไม่ได้
ผมไม่เข้าใจว่าแก้วตาหมายถึงเรื่องอะไรและใครกันที่เป็นคนขังแก้วตาแต่เวลานี้ผมกับแก้วตาก็ได้มาเจอกันแล้วเราเนี่ยต้องรีบไปช่วยพี่ไอรา ใช่แล้วมาทางนี้แก้วตาเราเนี่ยต้องรีบไปช่วยพี่ไอรากัน ความหวังที่จะคลี่คลายสถานการณ์โกลาหลที่เกิดขึ้นเริ่มมีมากขึ้นเมื่อผมได้เจอกับแก้วตากุมารน้อยซึ่งคอยปัดเป่าภัยอันตรายต่างๆให้ในเวลาคับขัน ถึงตอนนี้ผมเริ่มจะมีกำลังใจที่จะหวนกลับไปช่วยพี่ไอราจากฝูงวิญญาณร้ายขึ้นมาบ้างหลังจากที่ผมเนี่ยได้พรรคพวกเพิ่มขึ้น ผมค่อยๆผลักประตูห้องออกแต่ยังไม่ทันที่จะได้ก้าวข้ามธรณีประตูก็มีเหตุให้ผมเนี่ยต้องชะงักอีกหนหนึ่ง ผมขยับตัวแอบอยู่ข้างประตูไม่ได้ก้าวข้ามออกไปเพราะสิ่งที่เห็นมันรุนแรงและเกิดขึ้นกระทันหันกระทั่งผมเนี่ยตั้งรับไม่ทัน What ไม่ ไม่ อ้ายทำไมต้องมาเห็นภาพแบบนี้ด้วยโอ้ my god นี่มันอะไรกันทำไมถึง ไอ้นบ เฮ้ย ผมยกมือปิดปากตัวเองกันไม่ให้เสียงร้องด้วยความตกใจของผมเล็ดลอดออกไปให้หญิงสาวและเด็กหนุ่มข้างนอกได้ยิน ไม่นะพี่ไอลากำแล้วหญิงสาวที่เราเราแอบชอบ <laughs> จบไปแล้วเอ้ยไอไอ้นบ ภาพที่ปรากฏต่อสายตาของผมคือนบ กำลังกอดจูบอยู่กับพี่ไอราตรงชานเรือนทั้งที่ตอนนี้พวกเราเนี่ยตกอยู่ในอันตรายจากรอบด้าน ทำไมกัน แต่นบเพื่อนที่ผมรู้จักกันมานานตั้งหลายปีกลับกล้าทำเรื่องอุกอาจกลางเรือนราวกับว่าเจ้าตัวเนี่ยไม่สนใจว่าใครจะมาเห็นเข้า แก้วตาเองเนี่ยก็ทำอะไรไม่ถูกเนื่องด้วยกุมารน้อยแบบเธอเนี่ยไม่เคยตกอยู่ในสถานการณ์น่าอึดอัดแบบนี้มาก่อนเธอจึงทำได้แค่ยืนนิ่งมองว่าผมจะเอาอย่างไงต่อไป แต่ช่วงเวลานี้หัวใจของผมกลับรู้สึกเจ็บปวดต่อสิ่งที่เห็นผมสับสนมึนงงต่อทุกสิ่งทุกอย่างเอาแต่ถามตัวเองซ้ำๆในหัวว่าเกิดอะไรขึ้นเกิดขึ้นได้อย่างไง ภาพเหตุการณ์ก่อนหน้านี้เริ่มผุดขึ้นมาเป็นฉากๆในหัวของผม เพราะแบบนี้เหรอถึงได้ดูสนิทกันนัก สิ่งที่ผมติดใจสงสัยตั้งแต่ตอนที่นบเนี่ยพาพวกเรามาถึงบ้านและพี่ไอราเนี่ยออกมาทักทายนบอย่างสนิทสนม ก็ได้รับการไขข้อข้องใจให้กระจ่างในพริบตา แสดงว่าสองคนนี้เนี่ยเขาเขาเขาแบบว่ามีซัมติงกันเกิดขึ้นหรือเปล่านะครับ พร้อมความรู้สึกโกรธและผิดหวังในตัวเพื่อนกับพี่ไอราซึ่งก่อตัวขึ้นจากความรู้สึกของผู้พ่ายแพ้เกมรักตั้งแต่ยังไม่ทันได้เริ่ม แถมเป็นการแพ้ให้กับเพื่อนสนิทแบบนี้มันจึงเป็นเรื่องยากที่ผมเนี่ยจะห้ามตัวเองไม่ให้คิดว่าโดนเพื่อนหักหลังรวมทั้งคิดว่าโดนพี่ไอราเนี่ยปั่นหัวเล่นใช่แล้วไม่น่าเลยครับพี่ไอราจะมาปั่นหัวผมเล่นทำไมในเมื่อตัวเองก็มีแฟนอยู่แล้ว ไม่ ใบหน้าของนบที่ซุกเข้ากับซอกคอขาวนวลและพรมจูบไปทั่วบ่าพี่ไอราซ้ำยังกลางมือก็อ้าอ่านไม่ได้แล้ว อ้อยบันเลดเกินนะครับ <laughs> โดยพี่ไอราเนี่ยทำเพียงแค่ปัดป้องและส่งเสียงห้ามปามให้คนแอบฟังอย่างผมได้ยินมันช่างบาดใจเหลือเกิน ที่บังเอิญมาเจอความจริงซึ่งผมไม่ได้อยากจะรู้ ประโยคเมื่อกี้เนี่ยต้องขอโทษจริงคือมันอ่านแล้วมันอ๋อเจ็บเข้าไปในหัวใจเนี่ยคุณผู้ชมถ้าเกิดว่าเป็นคนที่เราแอบชอบเนี่ยอุ๊ยผมอินมากเกินไปปะครับเนี่ย <laughs> โอเค
คุณนบหยุดเถอะค่ะ อย่าทำเลยนะ
เอาทำไมกัน พี่ไอราห้ามนี่นะ เสียงที่เคยฟังหวานหูของพี่ไอรากลับกลายเป็นเสียงสั่นเครือตลอดเวลาที่เธอพยายามดันนบให้ออกห่าง แต่จูบกันแล้วอะ ถึงอย่างนั้นพี่ไอราเนี่ยก็ไม่ออกแรงผลักหรือขัดขืนเขามากไม่นะนี่มัน อะไรกันเนี่ย ไม่อยากจะ <laughs> ไม่อยากจะอ่านต่อแล้ว เฮ้ยเจ็บใจเหลือเกินส่วนหนึ่งคงเพราะนบเนี่ยเป็นคนที่รู้จักเธอมานานแล้วและเขาเนี่ยก็เป็นหลานชายของผู้มีพระคุณที่อนุญาตให้เธอพักอาศัยคอยดูแลบ้านเรือนไทยที่นี่เธอจึงไม่ต้องเล่ร่อนไปอยู่ที่อื่น โอ้โห my god ดูเหมือนนบเนี่ยจะเริ่มใช้กำลังข่มเหงเธอมากขึ้นถึงขั้นกระชากแขนเสื้อคอกระเช้าเนี่ยเลือดหลุดจากหัวไหล่และดึงคอเสื้อเธอลง ยิ่งอ่านยิ่งอ้า my god อ๋อ shit oh what the hell เผยให้อกอิ่มปรากฏต่อหน้าสายตาหื่นกระหายของเขาแบบไม่มีสิ่งใดมากั้น ทันใดนั้นมือสากกระด้างก็ฉวยจับทรวงอกเธอบีบเค้นอย่างรุนแรง <laughs> นี่มันอ่านี่มันเหมือนเกมสิบแปดบวกเลยนะครับโอเค ไม่มีแม้แต่ท่าทีจะใส่ใจว่าคนถูกกระทำเนี่ยจะเจ็บปวดทั้งร่างกายและจิตใจ จนหยาดน้ำตาใสเอ่อคลอให้เห็นสักแค่ไหน
โอ๊ยคุณนบอย่าทำอย่างนี้เลยค่ะ พี่เจ็บ
<laughs> พูดไม่ออก พูดไม่ออกจริงๆคุณผู้ชมโอ้โห พระเจ้าจอร์จพี่ไอราเนี่ยหวีดร้องเสียงดังเมื่อมือแกร่งเนี่ยจิกขยุ่มผิวเนื้อขาวเนียนทำให้เธอเนี่ยต้องรีบดึงมือนบให้ออกห่างจากทรวงอกเธอ ระหว่างที่มืออีกข้างก็คอยปิดหน้าอกตัวเองไม่ให้เขาเนี่ยมองเห็นทว่ามือเธอเนี่ยก็ไม่อาจจะปกปิดหน้าอกของตัวเองให้รอดพ้นจากสายตาเขาได้อยู่ดี ถ้าอย่างนั้นนบเดี๋ยวนะครับถ้าเอ้ย แสดงว่าเกตกับ เดี๋ยวนะเกตกับเจนก็โดนด้วยดิ ไอ้นบไอ้ไอ้เพื่อนชั่วเพื่อนชั่วแกไม่ตายดีแน่ อันที่จริงแล้วการขัดขืนของเธอกลับยิ่งกระตุ้นให้นบแสดงกิริยาหยาบคาย อย่างรุนแรงกับเธอมากขึ้น เสียงร้องด้วยความเจ็บปวดของพี่ไอราฉุดรั้งให้ผมที่บังเอิญมีส่วนรู้เห็นในเหตุการณ์นี้หยุดคิดว่าสิ่งที่เห็นเป็นบทพิศวาสอันร้อนแรงระหว่างชายหญิงกับหญิงสาวกลางดึก เพราะถ้ามันเกิดขึ้นจากความสมยอมกันทั้งสองฝ่ายจริงพี่ไอราเนี่ยคงไม่กรีดร้องและดิ้นรนที่จะหนีจากการโดนนบสัมผัสเนื้อตัวของเธอขนาดนี้พอทุกอย่างเริ่มกระจ่างชัดขึ้นผมก็เตรียมวิ่งออกไปช่วยพี่ไอราที่กำลังถูกทำร้าย เดี๋ยวนะคุณผู้ชมคือพี่ไอราเนี่ยถูกจับตัวไปนี่หว่า แสดงว่าไอ้คนนี้เนี่ยคือใครวะ ผมว่าไม่ใช่แน่นอนผมว่าไม่ใช่พี่ไอราแน่นอนคุณผู้ชมเอาละครับเดี๋ยวเราไปช่วยพี่ไอรากันดีกว่า แต่แก้วตากลับเข้ามายืนขวางทางผมไว้ก่อน
จะเข้าไปแบบนั้นไม่ได้นะเจ้าคะ มองดูเขาให้ดีสิ
ทำไมมองใครแก้วตา บอกพ่อมาเดี๋ยวนี้ การห้ามของแก้วตาทำให้ผมเนี่ยรู้สึกเอะใจเมื่อผมลองหลับตาลงรวบรวมสติและลืมตาขึ้นมาใหม่ โอ้ไอ้นบนี่ไม่ใช่นบนี่หว่าคราวนี้สิ่งที่ผมเห็นเบื้องหน้าไม่ได้มีแค่ร่างของพี่ไอราและนบแต่ยังมีกลุ่มควันสีดำบางอย่างลอยตัวอยู่ด้านหลังนบ อ๋อ แสดงให้เห็นว่ามีวิญญาณร้ายบางตนกำลังสิงอยู่ในร่างของนบ รวมทั้งเข้าครอบงำจิตใจเปลี่ยนจากคนที่ร่าเริงและสุภาพกลายเป็นคนหยาบช้าใช้กำลังข่มเหงผู้หญิงแบบนี้ <laughs> ไม่นะแต่ว่ามันก็ ลวนลามพี่ไอราไปแล้วอะไอ้นบขอตบหัวสักทีเถอะ <laughs> แหมถ้าผีออกแล้วจะเตะให้ตูดบวมเลยนะครับมีวิญญาณร้ายสิงร่างนบ ผมพูดอย่างร้อนรนกับแก้วตา หนทางเดียวที่ทำได้ตอนนี้คือให้แก้วตาเนี่ยช่วยขับไล่วิญญาณร้ายนั้นออกไปก่อนที่ผมเนี่ยจะพาตัวนบออกมา เพราะมันคงไม่ใช่เรื่องที่ฉลาดที่จะเอาตัวเองเนี่ยเข้าไปปะปนกับสิ่งเหนือธรรมชาติโดยตรง เราจะปล่อยให้เป็นแบบนี้ไม่ได้นะแก้วตารีบไปช่วยนบเร็ว
รับทราบเจ้าค่ะ
ไปกันเลย ทันทีที่ได้รับคำสั่งจากผมกุมารน้อยก็หายตัวจากข้างกายไปดึงร่างของนบออกห่างจากพี่ไอราดึงมันออกมานั่นแหละดึงมันออกไปไอ้นบไอ้เวนไอ้เพื่อนชั่ว <laughs> ชั่วจริงๆแกเนี่ยไอ้บ้าเอ้ยพระทำไมไม่รู้จักใส่ปล่อยให้ผีมันเข้ามาควบคุมได้ยังไง โอ้โหมันน่าซ้ำซะจริงๆด้วยพลังอำนาจที่แข็งกล้ากว่าบรรดาสัมภเวสีเล่ร่อนทั้งหลายร่างของเด็กหนุ่มนักกีฬาตัวโตพันถูกกระชากด้วยมือที่มองไม่เห็นจนหน้าหงายกระเด็นออกมานอนกองกับพื้น สบโอกาสให้ผมเนี่ยวิ่งออกไปคว้าตัวพี่ไอราประคองพาเธอหลบไปอีกทางหนึ่ง โอ้ยไอ้นบมันยังผีเข้าอยู่เนี่ย <laughs> แก้วตาดึงมันออกไป
คุณริว
เอ้ยไม่ไอ้นบออกไปพี่ไอราเนี่ยเบิกตามองอย่างตื่นตระหนกทันทีที่นบเนี่ยเงื้อมือขึ้นเพื่อที่จะทำร้ายผมซึ่งพลิกเอาตัวเองเนี่ยมาเป็นโล่บังตัวเธอ ไม่แค่ในพริบตาเดียวร่างของนบเนี่ยก็กระเด็นไปกระแทกฝาเรือนเสียงดังสนั่นเพราะฝีมือแก้วตา แจ่มมาก แก้วตาแจ่มมากผมจึงรอดพ้นจากการบาดเจ็บทว่านบเนี่ยกลับสิ้นสติจากแรงกระแทกนั้นไปแทนร่างของเขาเนี่ยนอนเหยียดยาวอยู่บนพื้น กลุ่มควันสีดำอันเป็นร่างของวิญญาณร้ายที่สิงสู่ได้ลอยออกจากตัวเขาไปจนหมดสิ้นเนื่องจากมันไม่มีพลังงานแก่กล้าพอที่จะบงการร่างนบได้อีกต่อไปแล้ว โอ้ยไอ้นบผีร้ายเนี่ย ตบผีสักทีดีไหมเนี่ย <laughs> ลมหนาวยามค่ำคืนพัดกรรโชกแรงเป่าเอากลุ่มควันอันแฝงไปด้วยจิตอาฆาตเหล่านั้นปลิวหายไปในอากาศก่อนพายุปริศนาซึ่งไร้ที่มาเนี่ยจะค่อยๆสงบลงไม่เป็นไรนะครับตอนนี้พี่ปลอดภัยแล้วอยู่กับผมเนี่ยนะครับบริวนะครับช่วยได้ทุกอย่าง ผมพูดปลอบพลางลูบผมเธอไปด้วยก่อนจะผละออกห่างและหันหลังให้เธอเพื่อเลี่ยงที่จะมองดูเครื่องแต่งกายที่หลุดลุ่ยของหญิงสาวและอาจจะทำให้เธอเนี่ยอับอายเพิ่มขึ้น แม้ว่าภาพที่ได้เห็นก่อนหน้านี้จะตึงติดในความทรงจำก็ตามนะ ไม่ดิคือมันมีจูบด้วยไงคืออ๋อชิด
ขอบคุณที่ช่วยพี่นะคะ คุณริว
ครับผมแต่ไม่เป็นไรแล้วนะครับพี่ไอรา ผมมาช่วยแล้ว พี่ไอราเนี่ยกระซิบและใช้โอกาสนี้จัดการสวมใส่เสื้อผ้าให้เรียบร้อยก็ดีนะครับคุณผู้ชมที่เราช่วยพี่ไอราทันก่อนที่มันจะเกิดเหตุการณ์ที่มันเลวร้ายไปมากกว่านี้นะครับ ก่อนจะลุกขึ้นไปดูอาการนบและเลี่ยงจะสบตากับผมซึ่งมาช่วยเธอคงเพราะการที่เธอเนี่ยถูกผมเห็นในสภาพที่น่าอายเมื่อสักครู่ใครกันจะกล้ามองสู้หน้ากับคนที่เห็นเหตุการณ์ โชคดีที่นบเนี่ยไม่ได้เป็นอะไรมากเขาเพียงแค่สลบไปจากแรงกระแทกอย่างมากเนี่ยก็อาจจะหัวโนและเคล็ดขัดยอกเล็กน้อยไม่ได้บาดเจ็บร้ายแรง ผมและพี่ไอราเนี่ยจึงรู้สึกสบายใจขึ้นมาก พี่ไอราเนี่ยมาเจอนบได้อย่างไงครับ ผมหันไปสอบถามเรื่องราวทั้งหมดก่อนหน้านี้รวมทั้งอยากทราบด้วยว่าตกลงพี่ไอราเนี่ยมีความสัมพันธ์แบบไหนกับนบกันแน่ใช่แล้วอยากรู้ว่ามาที่นี่ได้อย่างไงนะครับแล้วก็มีความสัมพันธ์ยังไงกับไอ้นบนะฮะ
ตอนพี่แยกกับคุณริวและหนีกลับมาที่ชานเรือนนี้ ก็เจอคุณนบยืนอยู่หน้าบันไดค่ะ
อ๋อ เดี๋ยวนะครับคือเราเนี่ยคำถามเยอะกว่าไอ้ริวแล้วนะเนี่ย <laughs> คืออยากรู้ว่าพี่ไอราเนี่ยรอดมาจากตรงนั้นได้อย่างไงเนี่ยฮะทั้งๆที่โอ้โหเราก็เกือบจะเอาตัวเองไม่รอด
พอคุณนบเห็นพี่เขาก็เลย เลย
พอแล้วครับไม่ต้องพูดอีกแล้วครับเพราะว่าผมเนี่ยเห็นหมดแล้ว เอ่อพี่ไอรานะครับผมสัญญาว่าจะไม่พูดกับใครด้วยความสัตย์จริงของริวจิตจิตสัมผัส <laughs> จะไม่พูดกับใครจริงๆนะครับ พี่ไอราเนี่ยอึกอักและสะอึกสะอื้นออกมาเพราะไม่สามารถจะกล่าวถึงเหตุการณ์ที่ตนเองเนี่ยถูกบุตรหลานของผู้มีพระคุณใช้กำลังข่มเหงราวกับว่าเธอเป็นเหมือนทาสในเรือนเบี้ย แต่ถึงเธอจะไม่ได้พูดออกมาผมก็สามารถประติดประต่อได้ว่าเรื่องต่อจากนั้นเนี่ยคงเป็นฉากที่ผมกับแก้วตาเนี่ยมาเห็นเข้า แสดงว่าพี่ไอราเนี่ยไม่รู้ใช่ไหมหรือว่ารู้ว่าว่าเราเห็น <laughs> คือเหมือนแบบว่าเหมือนจะรู้แต่ก็ไม่รู้นะครับเอาละกันคือเราทำเป็นไม่เห็นไปดีกว่านะคุณผู้ชมเพื่อความสบายใจของพี่ไอราด้วยนะครับเอาละ ไม่ต้องเล่าแล้วครับผมเข้าใจดีตอนนี้พี่ไม่เป็นอะไรแล้วนะครับ
คุณริวคะ พี่
ว่าไงครับพี่ไอรา ผมไม่มีโอกาสจะได้ฟังในสิ่งที่พี่ไอราเนี่ยต้องการบอก เพราะการที่แก้วตาใช้พลังขับไล่ผีตนนั้นกลายเป็นสิ่งเรียกให้เหล่าภูตผีทั้งหลายที่อยู่รอบเรือนไทยหลังนี้เนี่ยแห่มายืนล้อมพวกเราเกิดเป็นกำแพงของภูตผีดำทะมึนไปหมด
แบบนี้ไม่ดีแน่เจ้าค่ะ
แบบนี้ไม่ดีเหรอแล้วต้องทำยังไงแก้วตาก้าวถอยหลังมาอยู่ใกล้ทุกคนเวลานี้มีเพียงเธอคนเดียวที่สามารถช่วยพวกเราออกจากสถานการณ์ย่ำแย่นี้ได้ เว้นเสียแต่ว่าผมจะใช้เวทมนต์คาถาที่ร่ำเรียนมาจากตำรับตำราช่วยขับไล่พวกผีเหล่านี้ ถึงอย่างนั้นแค่เวทมนต์คาถาที่ร่ำเรียนมาเนี่ยก็ใช่ว่าจะสามารถพาพวกเราเนี่ยรอดไปได้ เนื่องจากที่นี่เนี่ยมีภูตผีเยอะเกินไป แล้วก็ยังมีนบที่นอนหมดสติอยู่อีกด้วย สมองของผมขบคิดหาทางออกสารพัดวิธีเท่าที่จะทำได้ หนทางที่ดีที่สุดในเวลานี้คือการแยกกันหนี และดูเหมือนจะเป็นการหนีที่ตัวผมเองเนี่ยก็ไม่ค่อยปลื้มซะด้วย โอ้โห แยกกันหนีอีกแล้วเหรอ และไอ้นบล่ะ ไอ้นบมันจะหนียังไงในเมื่อมันหมดสติอยู่ พี่แอรา ผมว่าเราต้องแยกกันหนีแล้วล่ะ คือแยกเลยเหรอ ไม่ไม่ถามเราหน่อยเหรอ <laughs> เราอาจจะไม่อยากแยกก็ได้นะครับ ผมกับแก้วตาจะดึงความสนใจพวกผีเหล่านี้ไว้ ถ่วงเวลาให้พี่เนี่ย พานบหนีไปซ่อนตัว แบบนี้คงมีเวลาพอสำหรับพวกพี่
แล้วคุณริวล่ะ คุณริวช่วยพี่กับคุณนบอย่างนี้ ถ้าคุณริวเกิดอันตรายจะทำยังไง
พี่แอราเนี่ยทักท้วงไม่เห็นด้วยกับแผนของผมในการเอาตัวเองเนี่ยมาเสี่ยงเพื่อคนอื่น ผมหันไปมองแก้วตาที่คอยยืนอยู่ข้างกาย เธอเก่งมากครับ ตัวผมเองเนี่ยก็พอจะเอาตัวรอดได้บ้าง แต่พี่กับนบนี่สิ สายตาของผมเลื่อนไปมองเพื่อนร่างสูงใหญ่ที่ไม่มีท่าทีจะรู้สึกตัว ก่อนส่งสัญญาณให้แก้วตาช่วยใช้พลังผลักภูตผีจนแตกคือ เปิดช่องให้พี่ไอราเนี่ยสามารถพานบหนีไปได้ <laughs> เป็นคาถา <laughs> เป็นคาถาที่เบสิกมากนะครับ ผมคอยช่วยไล่คาถาใส่พวกผีร้ายให้มันรู้สึกแสบร้อน เจ็บปวดทุรนทุราย ไม่สามารถไล่ตามพี่ไอรา ซึ่งจำใจต้องลุกขึ้น ลากตัวนบหนีออกไป ตรงทางที่แก้วตาเปิดช่องว่างให้ พวกเราเนี่ยต่อสู้กับผีเร่ร่อนเหล่านั้นอยู่นานเลยทีเดียว กว่าจะพากันวิ่งหลอกล่อฝูงวิญญาณออกมานอกเรือน พากันตะลุยเข้าไปถึงดงกล้วย จากนั้นก็เกิดแรงกระแทกอันรุนแรง กระแทกเข้ากลางหลังของผม จนล้มกลิ้งลงกับพื้น อ้อยอะไรอีกเนี่ยอย่าบอกนะว่าล้มตัวอีกเนี่ย คันพลิกตัวกลับไปมองหาที่มา ผมก็เห็นแสงสว่างสีเขียว ส่องจ้าขึ้นมาเหนือหมู่เมฆไม้ ท่ามกลางความมืดมิด
แสงนั่นมาจากทางเรือนไทยนี่เจ้าคะ
เอ้ย เอาอีกแล้วเหรอ เพิ่งวิ่งออกมาจะต้องกลับไปอีกแล้วเหรอเนี่ย แก้วตาร้องอุทานด้วยความตกใจ เพราะพวกเราเนี่ยเพิ่งวิ่งล่อให้วิญญาณร้ายเนี่ยออกมาจากเรือน และคอยใช้อำนาจปัดเป่าพวกมันให้กระเด็นหายไปตลอดทาง แต่ดันเกิดเรื่องน่าสงสัยขึ้นแถวเรือนไทย ซึ่งพี่ไอลาเนี่ยกับนบอาจจะซ่อนตัวอยู่แถวนั้น แบบนี้ไม่ดีแน่แก้วตา หัวใจผมเนี่ยสั่นระรัว รู้สึกหนาวเยือกเข้าไปในอก เมื่อคิดว่าจะเกิดอะไรขึ้นกับสองคนนั้น ตอนที่ตกอยู่ในวงล้อมของเหล่าภูตผี เอาอีกแล้วเหรอ <laughs> มาผีสิงแล้วก็ featuring กันอีกไปเนี่ย พวกเราเนี่ยต้องรีบกลับไปดูว่าพวกเขาปลอดภัยหรือเปล่า ฉันเนี่ยไม่อยากปล่อยให้เกิดเรื่องแบบก่อนหน้านี้ซ้ำสอง <laughs> ใช่ไม่อยากเลย ผมผุดลุกขึ้นวิ่งกลับไปตามทางที่หนีมาโดยให้แก้วตาเนี่ยหายตัวไปสืบหาดูว่าที่มาของแสงประหลาดนั้นเกิดขึ้นที่ไหนและเกิดอย่างไร ระหว่างทางกลับของผมนั้นไม่ปรากฏร่างของผีที่ไล่ตามมาในทีแรกให้เห็นสักตน ผมเร่งฝีเท้าวิ่งกลับไปก่อนสิ่งที่เห็นตรงหน้านี้จะทำให้ผมต้องชะงักเบิกตามองด้วยความไม่แน่ใจว่าผมได้มาเป็นประจักษ์พยานของสิ่งใดอีก โอ้ยพระเจ้านี่มันแม่เจ้านี่มันซูเปอร์เอล <laughs> ซูเปอร์เอล โอ้ยสวยจริงนะครับอันนี้ เธอเธอเธอคนนี้เป็นใครกัน ผมขยับตัวแอบอยู่ข้างต้นไม้พร้อมบ่นพึมพำด้วยความสับสนเมื่อพบกับหญิงสาวปริศนาตรงหน้า หุ้ย พี่ไอราปะเนี่ย ผมสีเงินยาวสลวยห่มผ้าแถบสีตองอ่อนคาดปิดทรวงอกแทบไม่มิด ไม่ว่าจะดูมุมไหนนั่นก็ไม่ใช่เครื่องแต่งกายของผู้หญิงยุคปัจจุบันเป็นแน่ ชั่วขณะที่ผมเนี่ยตกตะลึงว่าเธอคนนี้คือใคร สิ่งที่ทำให้ผมตกใจยิ่งกว่านั้นก็คือการที่หญิงสาวปริศนาตวัดฝ่ามือหนเดียวร่างของบรรดาสัมภเวสีผีชั้นต่ำก็ลอยละลิ้วออกห่างจากกายเธอตนแล้วตนเล่า ทำเอาผมเนี่ยถึงกับเผลอขยับเท้าถอยหนีออกมาด้วยไม่รู้ว่าแท้จริงเนี่ยเธอเป็นมนุษย์หรือไม่ <laughs> ไอ้หลิวเอ้ยมาขนาดนี้แล้วไม่น่าใช่มนุษย์นะผมว่าทำไมถึงมีอิทธิฤทธิ์เวทมนต์ถึงขนาดไล่ภูตผีให้กระเด็นหายไปได้อย่างไงกัน ผมทำได้แต่เพียงเฝ้ามองเหตุการณ์อยู่ห่างๆและรีบกลับไปที่เรือน จุดๆๆนะครับ โอ้พระเจ้า นี่มัน เด็กหญิงผู้ไร้ผองเพื่อน เป็น อี พี ที่สาม <laughs> เอาละครับคุณผู้ชมก็สำหรับวันนี้เนี่ยขอจบไว้เพียงเท่านี้ก่อนแล้วกันนะครับตอนนี้เนี่ยเราดำเนินมาถึงบทที่สามแล้วนะครับคุณผู้ชมเอาละครับถ้าหากว่าใครชอบเนี่ยอย่าลืมที่จะกดไลค์กดแชร์นะครับกด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปนะครับแล้วก็รู้สึกยังไงเนี่ยสามารถคอมเมนต์ใต้คลิปได้เลยนะครับคุณผู้ชมเอาละครับสำหรับวันนี้เนี่ยขอบพระคุณที่ติดตามรับชมมากแล้วไว้เจอกันคลิปหน้านะครับบาย